สวัสดีครับ สมาชิกกลุ่มกระป๋อวาไรตี้ทุกท่านครับ ก็วันนี้ขออนุญาตพูดเกี่ยวกับประเด็นดราม่าในกลุ่มกระป๋อซิ่งหน่อยนะครับ อยากจะบอกเลยครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่กล้าจะแนะนำอู่ หรือว่าช่างให้สำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเกิดประเด็นการโกงการทิ้งงานอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ คือบางครั้งเนี่ยบอกได้เลยว่าบางเรื่องมันก็เกิดจากความไม่ได้ตั้งใจนะ อย่างผมเนี่ยกับคนที่เขาเป็นประเด็นอยู่ในกลุ่มกระป๋อซิ่งเนี่ย ถามว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยถามผมนะ มีคนถามผมว่าพี่ช่วยแนะนำอู่ที่สามารถทำรถกระป๋อหน่อยได้ไหมที่ทำเก่งๆ วางโบยกสูงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะแนะนำเขาคนนั้นเหมือนกันที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่แนะนำเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็เป็นแอดมินกลุ่มด้วยเหมือนกันนะครับ กลุ่มน่าจะเป็นกระป๋อ 4x4 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็เขาก็ยังทำงานให้กับหลายๆคนนะครับ คือถ้าเกิดเรามองผิวเผิน คือเราไม่ได้สนิทกันนะครับ อย่างเช่นเขาลงในกลุ่มเนี่ยว่าเขาไปทำนู่นนี่นั่นมาเนี่ย คือความน่าเชื่อถือมันมีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมต้องยอมรับว่าเขาก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้มีชื่อในด้านนี้มาก่อนนะครับ ฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันก็เลยส่งผลทำให้ถ้าณตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะถูกมองว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็จะแนะนำเหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยเราก็ไม่รู้ แล้วก็เอาจริงๆ เราก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าทางบ้านเขาวิถีการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะมีปัญหาอะไรยังไง จนมาวันหนึ่งเนี่ยเขาจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรประมาณนี้นะครับ อย่างกรณีพี่อ้วนเนี่ยผมก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนทำงานคนหนึ่งแหละ แล้วเขาก็คงไม่ทราบว่ามันไปมีเรื่องอะไรตกลงอะไรกันยังไง แต่ด้วยความที่เขาทำงานกันบ่อยๆเนี่ยเขาก็อาจจะไว้วางใจกันในระดับหนึ่งนะครับนะก็อาจจะส่งผลทำให้นั่นแหละครับ พี่อ้วนก็เลยอาจจะมี <laughs> เขาเรียกว่าอะไร มีจุดที่หลายคนสงสัยนะครับ ว่าเห็นสนับสนุนเขาอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกเดียวกับเขาไปด้วยนะครับ แต่บางเรื่องเนี่ยเราก็พูดคุยกันแค่งานน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ จากที่เห็น แต่อันนี้ก็ไม่ได้การันตีนะ ผมแค่อยากจะทำความเข้าใจให้เพื่อนๆที่เป็นสายเนี้ยได้คิดกันนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ ผมบอกเลยว่าเขาก็ นะก็ทำอะไรให้เราเห็นกันอยู่เยอะอยู่พอสมควรหรอก เพราะว่าไม่งั้นก็ คงไม่มีหลายๆคนที่ ถูกนะครับ ถูกโกงอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ขอพูดเพราะว่าเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยต้องไปดูในรายละเอียดด้วย แต่อยากจะบอกให้ฟังว่าการที่เพื่อนๆไปสอบถามคนนั้นคนนี้แล้วอะไรยังไงเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆตัดสินใจดูเองด้วยดีๆอีกทีนึงนะครับไม่ใช่แค่คนอื่นแนะนำแล้วจะเชื่อปักใจเชื่อเลยนะครับคืออยากจะแยกอย่างนี้ครับช่างเนี่ย จากที่ผมเห็นเนี่ยเอาง่ายๆนะก็จะมีอยู่ สองแบบก็คือช่างที่เขาเป็นช่างเลยมีอู่แบบ จริงจังเลยนะครับมีอู่แบบเราสามารถเข้าไปใช้บริการเห็นเนี่ยถ้าเกิด อย่างยกตัวอย่างพี่เพชรนะครับอู่ช่างเพชรเนี่ย เขามีอู่เราก็ไปถึงที่เขาก็อยู่ที่นั่นแหละไม่รู้ว่าเขาจะทำดีไม่ดีอะไรยังไงเราอยากจะให้เขาแก้ไขงานอะไรยังไงเขาก็อยู่ที่นั่นแหละให้เราไปตามตัวได้คือมีหลักแหล่งแล้วก็จะมีอีก หนึ่งประเภทก็คือ คนที่อย่างยกตัวอย่างแล้วกัน สมมติผมเนี่ย ผม มีรถกระป๋ออยู่แล้วผมก็ ยกเป็นสายปั้นแล้วกันนะยกเป็นสายปั้นซึ่ง ก็จะรู้ว่าที่ทำสี มีตรงนั้นนะปะผุตรงนี้ถ้าจะทำช่วงล่างให้ไปตรงนั้นก็คือพอจะรู้แล้วผมก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เขาทำดูดีแล้วมีการวางแผนอะไรจัดการกันค่อนข้างจะดีนะครับก็เลย อ่ะพี่ คือเหมือนไว้ใจครับ ในผลงานซึ่งมีหลายคนนะครับมีหลายคนในกลุ่มมีหลายคน ที่เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือไว้วางใจให้ดูแลต่อนะครับก็เอารถไปให้พี่เขาเอารถมาให้ผมแล้วกันนะยกตัวอย่างเป็นผมแล้วกันเอารถมาให้ผมแล้วก็เดี๋ยวผมจัดการให้ผมก็อาจจะคิดค่าบริการไอ้นั่นไอ้นี่ก็ว่ากันไปนะครับส่วนเรื่องของอู่เนี่ยเขาก็จะมีการ คุยกันกับผมอยู่แล้วว่า ถ้าทำปะผุแท็กซี่ราคาเท่านี้ผมก็จะรู้ทำสีราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับอะไรยังไงก็ว่ากันไปผมจะรู้ราคาแล้วผมก็บวกเพิ่มไปอะไรอย่างนี้เหมือนค่าบริการแล้วกันนะครับก็ไปทำให้เสร็จแล้วก็ส่งรถให้นะครับแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยเกิดอู่ที่ผม ไปทำเกิดมีปัญหาหรือว่าคิดราคาเพิ่มหรือว่าเขาย้ายหรือว่าช่างเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะมีปัญหาไปด้วยแต่ถ้าเกิดผมเนี่ยไม่มี เรื่องของ เขาเรียกอะไรความรับผิดชอบเนี่ยก็จะทำให้มีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นกันไปเพราะว่าผมก็ไม่สามารถรับผิดชอบงานที่ช่างมาทำเสียได้ถ้าเป็นตัวเงินเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะมีผลทำให้ คนที่เขารอผลงานอยู่เนี่ย มีเขาเรียกว่าอะไร มีความไม่พอใจนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้งานตามสเปคตามเวลาที่เราคุยกันไว้ทีแรก อะไรประมาณนี้ครับ ฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ที่เป็นสายปั้น ฉะนั้น การปั้นรถแต่ละคันเนี่ยมันมีเรื่องราวค่อนข้างจะ ซับซ้อนนะครับ ซับซ้อนแล้วก็ มันไม่ใช่แค่ ผุก็ไปปะทำสีเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองมันไม่ใช่ครับ มันจะมีเรื่องระหว่างทาง ระหว่างการทำงานเนี่ยอีกเยอะนะครับนะทำผิดทำถูกนะครับ ทำไปแล้วไม่สวยแก้ใหม่ตังก็ต้องเพิ่มขึ้น ประมาณนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่ ปะผุทำสีเสร็จเรียบร้อย เดินสายไฟวางระบบอะไรต่างๆ จัดทรง มันไม่ง่ายนะครับ มันไม่ง่าย แบบที่พูดนะครับ มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อน กว่านั้นอีกครับ แค่ทำผิดแล้วก็แก้งานใหม่นี้มันก็ เพิ่มแล้วนะจำนวนเงินนี้เพิ่มแล้วนะ ฉะนั้นก็อยากจะให้เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็สนใจรถเล่นรถเก่าเนี่ยได้เข้าใจด้วยว่ากว่าจะได้รถแต่ละคันนี้มันมีเรื่องราวค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจนี่เรา ต้องตัดสินใจเองนะครับ คิดดีๆนะครับ ดูแล้วดูอีกอย่ารีบนะครับ อย่ารีบ ต้องบอกงี้เลยประเด็นดราม่าเนี่ยผมมองดูแล้วมันเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุจริงๆนะครับ อุบัติเหตุจริงๆ คนที่เป็นแอดมินเนี่ยเขาก็ พูดยากนะ เพราะว่าเขาก็ไปสนับสนุน คนที่เขาทำผิดด้วยนะครับ ด้วยความที่ไม่รู้นะครับ แต่ สำคัญสุดเลยคือ ต้องออกมาพูดครับ ต้องออกมาพูดออกมาชี้แจง บ่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกใหม่ๆเนี่ยก็จะเข้ามาเรื่อยๆแหละนะเขาก็ไม่รู้เขาก็จะพูดกันไป ฉะนั้นการสื่อสารพูดคุยเนี่ยสำคัญนะครับ ก็ฝากไว้